สวัสดีครับ คลิปต่อมาเราจะมาทำสื่อแบบนี้กันนะครับ เพื่อจะสร้างความสนใจได้นะฮะ เพื่อที่จะตัดภาพบางส่วนออกนะครับ วิธีทำก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ สมมติเราไม่ทำสื่อแบบนี้ โดยส่วนใหญ่เราก็จะเจอสื่อแบบนี้ซะเยอะเลย ซึ่งเป็นยังไงครับ ก็ไม่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเสือแบบนี้กันนะครับ วิธีการก็ไป New Slide ขึ้นมาใหม่นะครับ ไปเอาเจ้าเสือออกมาให้ได้ จึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ ขยายภาพขนาดตามที่ต้องการก่อนเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นวิธีการก็คือให้เราไปแทรกแล้วก็รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ นะครับ ลากไปตามพื้นที่ต่างๆที่เราต้องการนะครับ อันนี้ความยาวความสั้นก็อยู่ที่เราคิดอัตราส่วนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยผมบอกว่าปีนี้มีเสือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว เก้าสิบหก ตัว หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตัว ความยืดความยาวก็อยู่กับอัตราส่วนที่เรากะไว้นะครับ อันนี้ผมขอสาธิตแบบนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เราขอสาธิตวิธีการตัดละกันนะครับ อย่างอื่นเราไปใส่ทีหลังได้นะครับ อ่ะ คราวนี้พื้นที่ที่เราครอบอย่างนี้นะครับ มันจะมีผลต่อการตัดนะครับ มันจะเว้นพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับ ดังนั้นสำคัญมากเลยนะ นะครับ เรา เราลากปุ๊บ ตรงนี้ไม่มีกรอบครับ รูปร่าง ไม่มีเส้นกรอบ อ่า พอเราได้ปุ๊บ เราก็ Ctrl C Ctrl V มาวางต่อนะครับ วางต่อ นะฮะ แนะนำนิดนึงครับ ถ้าเป็นภาพอย่างเนี้ยที่สายตานะครับ ถ้ามีสายตาแบบแบบเนี้ย เราควรจะบังสายตาไว้นะครับ เพราะภาพมันจะสวยไม่สวย ถ้าไม่มี ไม่มีสายตามองเนี่ยมันจะดูแบบไม่เด่นเลยนะครับ ดังนั้นเราเน้นตรงพื้นที่สายตาไว้ก่อน แล้วตรงอื่นเราก็ปรับเข้ามานะครับ ระยะห่างก็ให้มันเท่าๆกันนะครับ ไม่งั้นภาพเราจะไม่สวยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ย่อสั้นก็ว่ากันไปนะครับ อ่า แล้วก็วางใหม่ ตรงนี้ผมวางประมาณนี้นะครับ โอเค เว้นระยะหน่อยครับ อ่า พอได้สามตัวนี้ละ เราก็ก๊อปพร้อมกันทีเดียวสามตัวก็ได้ จะได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า นะครับ เว้นระยะให้มันเท่าๆกันนะครับ ไม่งั้นจะไม่สวยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ปรับอัตราส่วนที่ต้องการนะครับ ที่ต้องการ อ่า ประมาณนี้นะครับ สมมติเราได้ตามนี้ละ วิธีการนะครับสำคัญมาก หนึ่ง ให้เราคลิกพื้นที่ว่างนี้ก่อน แล้วก็กดเลือกเฉพาะตัว ตัวนี้นะ สี่เหลี่ยมที่เราวาด จากนั้นเสร็จก็ไม่ ไม่กดภาพเสือเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องกดภาพนี้ก่อน จากนั้นเราไปที่รูปแบบครับ ไปที่ประสานรูปร่างนะครับ กดคำว่ารวมครับ รวมนะฮะ ตรงนี้ฮะ นี่ครับ รวมนะครับ กดเลยจึ๊บ ภาพก็ถูกรวมมาแล้ว คราวนี้ขั้นตอนต่อมานะครับ เราต้องทำไงต่อที่จะให้ตัดภาพของเสือออก คลิกพื้นที่ว่างก่อนครับ เอาเมาส์คลิกพื้นที่ว่างก่อนเพื่อให้มั่นใจนะครับ จากนั้นกดที่เสือก่อนนะครับ กดที่เสือก่อน แล้วกดชิปค้างไว้ แล้วมาเลือกตัวสี่เหลี่ยมนี้ครับ จากนั้นไปที่เดิมนะครับ ไปเมนูเดิมเลยครับ รูปแบบ รูปร่างนะครับ แต่เรามาเลือกคำว่า อะไรครับ ตัดจุดร่วม เห็นไหมฮะ ตัดจุดร่วม เป็นไงครับ เราก็ได้ภาพเสือสวยๆมาแล้วนะครับ เพียงแค่นี้ที่เหลือเราก็สามารถแต่งใส่ข้อความแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นกล่องข้อความทั่วไปนะครับ เพื่อให้สร้างความสนใจยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ เทคนิคตัดอย่างนี้เอาไปประยุกต์อะไรก็ได้ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาพได้อีกนะครับ สมมติเราตัดนี้เราไม่ชอบเสือ เราอยากเปลี่ยนภาพอื่น แล้วก็ไปเปลี่ยนภาพได้เลยครับ เพียงแค่คลิกขวา แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพจากไฟล์นะครับ อย่างเช่นผมเอาเจ้ายีราฟมาใส่ อ่า เราก็ได้ยีราฟเป็นแบบนี้มาแทนนะครับ โดยเราไม่ต้องตัดใหม่เลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาช่วยในการทำสื่อ อินโฟต่างๆ หรือสื่อกราฟิกต่างๆ ให้สวยงามยิ่งขึ้นครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ